เอ้า สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ กับในเกม Stranded Deep นะ เล่นไงวะ กดอะไรวะ มีนี่น้ำดื่มให้เรา อ๋อ พาย ไปฮะ เข้าเกาะก่อน เข้าเกาะ เข้าเกาะ แหม น้ำมันช่างใสเกินนะครับ ผม โอ้ย ปลาดาว เอา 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 เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เอา กดอะไรวะ อ๋อ ทิ้งไว้ได้ โอเค นั่นมันฉลามปะครับนะ เอาบอ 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 อ้า เฮ้ย อย่าเว้ย อุ้ย โอ้ เดี๋ยวนะ สองตัวเลยเหรอ โอ้ย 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 อุ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย เมื่อกี้มันยังตัวเล็กอยู่เลย มันโตไวยัง เอาละฮะ วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดนะ ในเกมนี้กันนะครับ Stranded Deep นะ กินเหรอ เก็บว่ะ อ๋อ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ เก็บไม่ได้อะ อะไรอะ ส้มๆ อ๋อ ล็อก โอเค โอ้โห มันโตเริ่มเหมือนเนี่ย อย่าแล้วเว้ย อย่าแล้วเว้ย นี่อะไรอะ ปู ปู เฮ้ย กล้อง เปิดไงวะ อ๋อ โอ้ย เจ๊ แฮมเมอร์ฮะ ค้อน ว้า สติ๊ก เก็บไป ล็อก ก้อนหินครับ กิ่งไม้ฮะ มีอะไรไหม กดอะไรดู กดอะไรวะ กด C นั่งได้ด้วยครับ โดดได้ วิ่งกดชิป กดแท็บนี่เป็นช่อง กด Q นี่ทิ้งของ แค่นี้เหรอ กดได้แค่นี้เหรอ อ๋อ กดคีย์แล้วก็1 2 3เปลี่ยนพวกของนะ โอเค อ้าว ผมดูคลิปพี่เข้ามาเขากดดู ช่องเลือดยังไงวะ กดดูช่องเลือดไงวะ เอาแป๊บนึงนะครับ ขอดู ปุ่ม input มี W A D space C นี่ ย่อ E เก็บ Q drop แท็บนี่ inventory อ๋อ กด F F นี่คือดูนะฮะ โอเค ส่วนนั้นนี่คืออะไร ไม่รู้เก็บก่อน โอเค เก็บกัน ยูค่า ตัด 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 อ้าว ได้เชือกนะ ตัวนี้มันตัดได้ปะ อ้าว ตัดได้ ตัดสิครับ อ้าว ตัดสิพวก อ้าว กดค้างไม่ได้เหรอ โอ้ ต้องกดทีละครั้ง ตายแล้ว มันจะพังไหมเนี่ย เฮ้ย พัง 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 อือ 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 อือหือ อือหือ ตัดยากซะจริง ตัดยาก ตัดเย็น ตัดยาก ตัดเย็น แล้วก็ ลวงอ่ะ อุ๊ย โหย กินโคโค่นัทครับ มะพร้าว มะพร้าวเขียว ช่องเต็มอีกกู โยนก่อน โยนได้ปะ โอเค โยนไม้ด้วย โยนเชือกทิ้ง หินนี่ เก็บมะพร้าว ทำอะไรได้วะ ทำอะไรได้ ไม่ฟันเหรอ นี่ ฟัน ฟัน อ้าว ยังไงต่อ ไปไหนละ แล้วทำไงต่อ ฟันอีกเหรอ อ้าว นี่ไงครับ มันเปลี่ยนชื่อป่ะ ดิงอะไรอะ ดิงโบเหรอ ดิงโบโคโคนัทเหรอ แล้วทำไง อะไร ไอช่องกลางคืออะไร อาหารเหรอ เดี๋ยวเพิ่งกินนะครับ ยังเต็มอยู่ นี่อะไรอะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย มีเรือ มีหนามปะวะ อย่านะ อย่าเพิ่งนะ เอ้ย ใช่ปะ ใช่นะ มีของ อุ้ย กล่อง อ้าว ได้ flare gun นะ ยิงไอ้หลามได้วะ อย่าเพิ่งนะไอ้หลาม นั่นไงหลาม ใช่ปะ มาดิ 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 เดี๋ยวดิ ดิ ไปไหนแล้วอะ โอเคครับ แล้วทำไง ต้องทำอะไรบ้างเกมนี้เอาชีวิตรอดใช่ไหมได้ อ๋อทิ้งไว้ก่อน มีน้ำขวดหนึ่ง ทิ้งไว้ คอนนี่เราทำอะไร เอาค้อนทุบเลยไหม เฮ้ย ทำอะไรได้อะ วอต ทำอะไรไม่ได้เหรอ ทิ้งไป เมื่อกี้ผมเห็น ซากเรือเยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอฝั่งไหนวะฝั่งนู้นเหรอ เอาหิน นู่นอะ ไปดูปะ ไปดูปะ ไปดูหลังมันมีหลามเหรอ ในหลามมันเนี่ย ใช่ปะ ไม่ใช่ นั่นน่ะน่ะ โอ้ยตัวมันเริ่มเทิม ไว้ก่อนนะกันนะครับ ออกไปนี้โดนมันง่ำแน่นอน อะไรอะ หาของเก็บไปก่อนกันนะครับ ชื่อขึ้นแล้ววะ เอ้ยยูก้าเปล่าอ้าวตัด ตัดตัดตัดไปตัดเข้าไป อ้าว มันดอกแค่2อันเองเหรอ กิ่งไม้ หิน เฮ้ยนั่นเรือปะ นั่นเรือปะ ไม่กล้าลงไปอ่ะฉลามมันงำแน่นอน เฮ้ยนั่นก็ยูก้าปะ โอ้โหย อ้าว นี่คืออะไร โปเตโต้ มา ฟันเข้าไปฟันโอ้ยได้โปเตโต้ครับ ได้ของกิน หิน โอเคนั่นอีกอันปะโอ้ของกินครับเรื่องกินนี้มาก่อนนะฮะ ฟันเข้าไปฟันเข้าไปโอ้โอเค แล้วเดี๋ยวไปเก็บของกันนะครับ ของอะไรวะอ๋อนี่ครับ นี่ไงเซฟก่อน โอเค เอาเฮ้ย โยน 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 มันนี่ก็โยน ไว้ก่อน โยนไป ขาไปได้ปะ เฮ้ยเอ้า กดผิดไปกดรัวๆได้ขวานมาเฉย แต่ก็เฟี้ยว เดี๋ยวนะ เอาเฮ้ย อย่าพึ่งดิ ทำอะไรไม่ได้หรอ โอ้ เสียดายเว้ยแต่ไม่แล้วได้ขวานมาอันนึงไปไหนขวาน เอาค้างเลยทีนี้กู กดรัวเกิน อ้าวค้าง ได้แล้ว What the heck pet โอเคครับฟันเข้าไป ฟัน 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 เดี๋ยวไปดูกันนะว่าฟันแล้วมันจะได้อะไรครับ เอาหักเหรอ อ๋อกดคลิกขวานี่ลากได้ด้วยโอ้โห วางก่อน อ๋ออันนี้ทำ ตัดได้เหรอ ตัดได้ปะ ตัดได้ด้วยนะครับตัดเข้าไปตัดเข้าไปตัดเข้าไป ตัด ตัด อ๋อนะอ้าว ได้ใบมา เอาทำอะไรได้วางก่อน ทำอะไรได้ปะ อ๋อวิ อันนี้อะไรฟิตแท็บนี่คือเป็นกับดักจับปลานะครับแคมไฟ ทำค้อนก็ได้โอเคเดี๋ยวค่อยทำนะครับ เราตัดอันนี้ก่อน ตัดเข้าไป อืม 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 อือหืออือหือ โอ้โห อ๋อ ตัดมาแล้วมันได้เป็นกิ่งไม้โอเค มะพร้าวดูหิวยังวะ เริ่มหิวแล้วนะ ใช้มีดหรือใช้ค้อนดีอ่ะ ใช้มีดให้พังก่อนแล้วนะ โอเค ฟัน ทำไงมาให้เราดื่มน้ำใช่ไหม โอ้ สดชื่นดื่มได้ปะ ดื่มได้ทีเดียวอ่ะ โธ่ แล้วทำไงต่อ ทุบมันเหรอ อ้าวได้เนื้อ ขูดกันอ้าวนี่มันกินทั้งเปลือกเลยเหรอโอ้โหเฟี้ยวจริงครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะเราค่อยทำนะ เมื่อกี้เรา ทิ้งนี่ไปก่อน ทิ้งนี่ไปก่อน เอา มีดไปดีกว่า โอเคฮะก่อนไปสำรวจเรือเราเซฟก่อน เซฟดิ โอเค ไปครับ เราไปดูเรือฝั่งนั้นกัน โอ้ยอีหลามมันรอเลยอ่ะ โอ้โหเสียงกระโดดเฮ้อเฮ้อ ไปครับ พายจากบกเนี่ย หลามไปแล้ว พายไป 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 พายไปครับพายไป อุ้ยเรือใหญ่ด้วยอ่ะ ไอ้หลามมาปะ อย่านะไอ้หลามใจเย็นนะ อุ้ย เรือมาเริ่ม มีกล้อง มาไหมเนี่ย ขึ้นหลังคาก่อนวะ ไปฮะ ลงไว เปิด ได้อะไรอะแบนเดย์นะฮะ ล็อกเกอร์ ไม่พายเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้โหจะตายไหมมึง เก็บดิ duct tape มาทำอะไรวะ เปิดอะไรวะ อ้าวนี่อะไรไม่รู้ เฮ้ยหายใจกัน เออ ตายไหมตายไหม เมื่อกี้อุ้ย โอ้โหหลังบึม เอาไปเว้ย อะไรอะ ไร โอ้ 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 โอ้ย เฮ้ยขึ้นก่อน เข้าฟัง เข้าฟัง หมดแล้ว อย่าเพิ่งนะ หมดแล้ว เข้าฟังก่อน โอ้โอเคฮะอุ้ยอะไรวะที่แต่ว่า แหม ลากขึ้นมา ลากขึ้นมา โอเค เมื่อกี้เราได้ไม้พายมาสองอันอันนี้มาอันหนึ่งโอเค นี่เกาะเราปะเนี่ย โอ้เกาะเรา โอ้ยยูก้าโตตัดก่อน โอเคฮะ มันทำเตียงได้ปะเนี่ย แต่ว่าเอานี่ โอเคฮะ มันจะมืดแล้วอะ เราได้ของมาแล้วก็ น้ำมัน เชือก เชือกนี่เพิ่งตัด แบนเดด ดักเทป พายเรามาทำแคมป์ไฟก่อนดีกว่าครับ เฮ้ยทำเตียงได้ด้วย ทำเบสเลยกัน โอ้โหทำทีมขึ้นขนาดนี้เหรอ โอเคทำแคมป์ไฟได้ปะ แคมป์ไฟไม่พออ่ะ ใช้อะไรอ่ะไม้เหรอตัดก่อน ปักปัก ปัก ปัก อือหือ อือหือ ล่วง โอ้โห มะพร้าว เกี่ยวมะพร้าวก่อน โอเค เราก็ลากกลับไปตัดตรงนู้นนะ ลาก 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 โอเค ตอนนี้นี่ มะพร้าว ไว้ ตัดมัน ตัด ตัดเข้าไป เฮ้ย มันนอนได้เหรอวะ มืดตรงนี้ อ้าว นอนได้ฮะ ก็นอนสิครับ รออะไร โอ้โห กับ ท้องฟ้าที่สดใส แสงมันจะแสบตาเกินไปแล้ว โอเคฮะ ตัดไปต่อ ตัดเข้าไป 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 โอเค ตัด โอ้โห ทำไฟได้ยัง ทำไฟได้แล้ว วางไหนอ่ะ นี่เลย ตรงนี้เลย งอ แล้วมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เช้าแล้วนี่ เอาดูอาหารหน่อย เป็นไงบ้าง โอ้โห เกี๊ยวพร้าวลูกนี้ เก็บเข้ามา ดื่มซะ โอเค เฉาะไป เฉาะ เฉาะ โอ้โห กิน งำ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  โอ้โห ยังหิวเลยอะ สักลูกกัน โอเค เฉาะมัน กิน อร่อย ฟาดได้ไหม ฟาด ฟาด เฮ้ย เฮ้ยอะ โอ้ งับ งับ โอเค เป็นไงบ้าง โอเค ดูดีขึ้น ไปครับ กลับไปเรือนั้นใหม่ เมื่อกี้ผมไปเห็นมันมี2ชั้น ผมจะลงไปดูชั้นที่2 ฉลามมาเถอะ บวกแม่งเลย มา พายจากกันฝั่งไป เดี๋ยวมาแล้วเว้ย ไปครับ ไป ไปเร็ว ไปเร็ว เฮ้ย โอ้โหย ตัวมันเริ่มเทิม ข้างหน้านี่มีอะไรปะ ไปครับ ลงไปที่เดิม โอ้โอ้ โอ้ ลงไปใหม่ ลงไปใหม่ ของ ทอด โอ้ย เก็บ เก็บเก็บ อะไรอะ หมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหม โอ้ โอ้ ตายไหมนะมึง ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้ย อย่านะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เข้ามาแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้โห ไม่ได้แล้วฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยมันเอาเรือไปแล้ว เข้ามา โอ้โหโอ้โหขนลุกฟู่ อ้า อ้า อีบะ ไปไหนแล้ววะ อุ้ย เอาบอ เอาขึ้นได้แล้วกูจำก่อนแล้ว อือหือ ไปดิ เร็ว เร็ว โอ้ยโอ้ยไปดักหน้า โอ้ยโอ้โห ตีเรือไปไหนเนี่ย โอ้ยมันมาแล้ว ไอ้ จะแดกกูไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เอาดิมา โอ้ยโอ้ยมันกัดแล้ว โอ้โหพระเจ้า เอาไปเลยก็ได้ อุ้ย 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 ไปไหนแล้ว มันมาแล้ว อุ้ย เอาดิ โอ้โห เอาไปเถอะกูไม่เอาแล้ว หุย เอาบอนี่ไงแทงไปทีก่อนมาดิมาดิ มาดิมาดิ โอ้ย เรือไปไหนแล้วไปเอาได้ว่าเรือ ไม่เอาแล้ว โห แม่ง เออ มันเอาเรือผมไป โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ เล่นเกมใหม่นะ โอเค ฉลามมันเอาเรือผมไปอ่ะ เอาผมเซฟก่อน โอเคฮะ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายคราวหน้าผมจะไปเอาเรือคืน ฉลามบ้า โอเคครับ บ๊ายบายครับ